สวัสดีครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับสำหรับผู้ที่ร่วมกิจกรรมการพยากรณ์การกุศลเข้ามานะครับ แล้วเทปนี้ครับผมก็ จะมาชี้แจงเพิ่มเติมนะครับสำหรับท่านที่ได้รับคำพยากรณ์ไปแล้วนะครับ ก็จะไป อธิบายเพิ่มเติมครับว่าไปดูกันว่าคำพยากรณ์เนี่ยนะครับ ท่านจะได้อะไรครับจากคำพยากรณ์นี้แล้วก็ จะสามารถที่จะนำคำพยากรณ์นี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองได้อย่างไรนะครับ อันดับแรกต้องพูดก่อนนะครับว่า ความสำเร็จ ของเรานะครับสร้างขึ้นได้ครับเราสามารถสร้างขึ้นได้ ครับสมัยโบราณจะมีคำพูดอยู่ว่าไก่งามเพราะขนนะครับคนงามเพราะแต่ง สำหรับ การแต่งกายเรื่องของแฟชั่นก็เช่นกันนะครับ มันจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสำเร็จให้กับเราได้ First impression เป็นสิ่งที่สำคัญครับแล้วก็พลังแห่งเทพเจ้าที่สถิตอยู่ตามสีสันรูปทรงต่างๆ ของงานแฟชั่นครับมีผล มีส่วนช่วยอย่างมากครับในการดึงดูดความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับคำพยากรณ์ของผมนะครับจะเน้นนะครับเน้นเลยเราต้องดูที่เป้าหมายครับ เป้าหมายถ้าเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องใดครับ เราดูที่เป้าหมายครับมองไปที่เป้าหมายตรงนั้นครับแล้วเลือกครับ เลือกเงื่อนไขแห่งความสำเร็จให้ถูกต้องครับและปฏิบัติประพฤติตามนั้นครับมันจะดึงดูดความสำเร็จในเรื่องนั้นๆครับ มาให้ถูกต้องนะครับดึงดูดมาให้ตรงกับวัตถุประสงค์เป้าหมายของเราครับ สำหรับคำพยากรณ์นะครับ คำพยากรณ์จะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับ ผู้ที่ได้รับคำพยากรณ์ไปแล้วนะครับส่วนที่1ก็จะเป็นเรื่องของสีแห่งความสำเร็จครับ ส่วนที่2เป็นเรื่องของอุปนิสัยแห่งความสำเร็จและส่วนที่3เป็นเรื่องของสไตล์ของความสำเร็จครับ สำหรับส่วนที่1นะครับอธิบายเพิ่มเติมว่า สีแห่งความสำเร็จนะครับ คำพยากรณ์ผมจะแบ่งออกเป็น9คำพยากรณ์นะครับเป็นเงื่อนไขแห่งความสำเร็จทั้ง9นั่นหมายความว่า ถ้า ผู้ที่ได้รับคำพยากรณ์ไปแล้วนะครับ ต้องการความสำเร็จในเรื่องใดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นครับวันนี้เรากำลังจะไป ทำงานแล้วเรามีลูกน้องครับเรามีลูกน้องมีบริวารมีคนที่เราต้องการความสำเร็จในเรื่องของการปกครองวันนี้เราต้องการการสั่งการการปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาของเรา เราต้องอาศัย เงื่อนไขแห่งความสำเร็จที่1นะครับเป็นเงื่อนไขแห่งความสำเร็จแห่งองค์ พรหมนะครับ ความสำเร็จในเรื่องของการปกครองอำนาจนะครับ ผมนะครับก็จะหยิบใช้ เสื้อผ้าครับเครื่องแต่งกายครับ แล้วก็สิ่งต่างๆเป็นอ c เซสซอรี่ต่างๆ ที่ใช้ในการประดับตกแต่งร่างกายนะครับ ให้เป็นสี ของเงื่อนไขความสำเร็จที่1นะครับก็จะดึงดูดความสำเร็จในเรื่องของ อำนาจการปกครองมาสู่ตัวเรานะครับ อันนี้คือวิธีการใช้นะครับ เน้นย้ำนะครับว่า เงื่อนไขความสำเร็จนะครับสีที่ผมบอกไป สามารถที่จะเอาไปใช้ ประยุกต์ใช้ได้กับ เสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องแต่งกายอ c เซสซอรี่ต่างๆที่ใช้ติดตัวนะครับใช้ในการประดับตกแต่งร่างกายให้เกิดความสวยงามนะครับ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ครับ แล้วในเรื่องของสีนอกจากสีที่จะดึงดูดความสำเร็จเข้ามาให้เราแล้วนะครับ อันนี้เนี่ย ก่อนจะไปข้อที่2ผมแจ้งก่อนว่าถ้าเป็นเรื่องของเครื่องประดับนะครับ เครื่องประดับจะมีความซับซ้อนนิดนึงนะครับ จะมีองค์ประกอบในการใช้พิจารณาที่ซับซ้อน ในเบื้องต้นนะครับ สีแห่งความสำเร็จที่ผมแจ้งไป ก็สามารถนะครับท่านสามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะครับในการ เลือกเครื่องประดับนะครับที่มีสี ต่างๆเหล่านั้นนะครับมาใช้ได้ แต่สำหรับเครื่องประดับของชลชรัสนะครับ เราได้มีการ แบ่งเงื่อนไขแห่งความสำเร็จต่างๆออกเป็น9หมวดหมู่นะครับโดยใช้หลักเกณฑ์ที่ซับซ้อนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า จะใช้พิจารณาหลักเกณฑ์แบบเรื่องสีนะครับเบื้องต้นสำหรับเจ้าชะตานะครับกับเครื่องประดับทั่วๆไป ก็สามารถทำได้ครับแต่ในส่วนของเครื่องประดับชลชรัส เราได้อาศัยหลักเกณฑ์ที่ซับซ้อนในการแบ่ง หมวดหมู่เอาไว้ให้ เรียบร้อยแล้วนะครับ และถ้าเกิดจะให้ดีนะครับความสำเร็จต่างๆเนี่ย เราดึงดูดมาได้ครับ แต่ถ้าเราจะต้องการรักษาความสำเร็จนั้น ให้คงอยู่กับเรา ได้อย่างยาวนานและยั่งยืนนะครับ สิ่งเหล่านั้นครับเรา ต้องเกิด จากภายในด้วย ก็คือการประพฤติปฏิบัติตนให้กลายเป็นอุปนิสัยแห่งความสำเร็จ นะครับ ในเรื่องของ นะครับอันนี้เป็นส่วนของตารางมหาเทพครับ สีที่เป็นเงื่อนไขความสำเร็จทั้ง9ประการนะครับ ก็คือสีที่เกิดจากพลังแห่งมหาเทพทั้ง9พระองค์นี้นะครับ ไล่เรียงกันตั้งแต่องค์มหาพรหมนะครับจนไปถึงองค์พระพิฆเนศ นะครับก็จะแบ่งออกเป็นพลังที่1ยกตัวอย่างพลังที่1นะครับความสำเร็จในเรื่องของความสำเร็จ ในความมีชื่อเสียงอำนาจการปกครองนะครับที่บอกไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้ ความสำเร็จเนี่ยครับคงอยู่อย่างยั่งยืน เราจะต้องมีอุปนิสัย ขององค์มหาพรหมด้วยนะครับ ถ้าเรามีการสวมใส่หรือว่าได้นำหลักการนี้นะครับนำสี ไปใช้เพื่อการดึงดูด ความสำเร็จในเรื่องขององค์พระพรหมนะครับ เรื่องการปกครอง เรา จำเป็นที่จะต้องนำอุปนิสัยแห่งองค์พรหม มาใช้ด้วย และอุปนิสัยเนี่ยนะครับถ้าเราทำซ้ำๆย้ำๆจนกลายเป็นนิสัยเราแล้ว บุคคลรอบข้างครับ ย่อมที่จะให้โอกาสเรา แล้วความสำเร็จที่เรา ได้รับมาเนี่ยครับจากการแต่งกายที่เสริมหรือดึงดูดมาแล้วเนี่ย ก็จะยังคงอยู่กับเราตลอดไปนะครับทีนี้เราไปดูว่า อุปนิสัยทั้ง9เนี่ย คืออะไรบ้าง ครับ อุปนิสัยแห่งความสำเร็จทั้ง9ประการนะครับคือ อุปนิสัยแห่งมหาเทพทั้ง9พระองค์ นะครับอันได้แก่ยกตัวอย่าง องค์พระพรหมนะครับ ผู้ที่ต้องการความสำเร็จในเรื่องขององค์พรหมนอกจากจะใช้สีที่ดึงดูดแล้ว จะต้องมีพรหมวิหาร4อันได้แก่เมตตากรุณามุทิตา และอุเบกขา หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับก็คือธรรมของผู้ปกครองนะครับผู้จะเป็นผู้ปกครอง ควบคุมมีลูกน้องมากมาย จำเป็นที่จะต้องมีพรหมวิหาร4ครับ อันดับที่2นะครับอุปนิสัยของพระแม่สรัสวตี นะครับจะต้องมีการนำความรู้มาประยุกต์ใช้เหมาะสมนะครับกับสถานการณ์ แล้วสิ่งเหล่านี้ครับความสำเร็จในเรื่องของ พลังแห่งพระแม่สรัสวตีพลังของเงินสด ก็จะยังคงอยู่กับเราอย่างยั่งยืนถาวรครับ อุปนิสัยที่3ได้แก่อุปนิสัยของพระศิวะครับคือเราต้องมีสติอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก เราควบคุมสติเช่นนี้ครับ ก็จะทำให้หน้าที่การงานของเรานะครับรวมถึงสุขภาพของเรา แข็งแรงนะครับแล้วก็ความก้าวหน้าในการงานของเราก็จะดีขึ้นครับ ประการที่4ครับองค์พระแม่ ปาราวตีนะครับ เราจะต้องมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะครับและเอื้ออาทรต่อผู้อื่น ประการที่5ครับ พระนารายณ์ คือการแก้ไขปัญหา ด้วยปัญญาและธรรม เน้นย้ำนะครับต้องมีธรรมะกำกับด้วยนะครับ สิ่งเหล่านั้นต้องมีธรรมะด้วย ประการที่6คือ อุปนิสัยแห่งพระแม่ลักษมี บุคคลนั้นนะครับ จะต้องมีการให้ทานในทุกรูปแบบ คือทานนั้นน่ะอาจจะไม่จำเป็นจะต้องอาศัยเงินทองนะครับ อาจจะเป็นในรูปแบบของปัญญา ในรูปแบบของการช่วยเหลือต่างๆนะครับก็เรียกว่าทาน อุปนิสัยที่7ครับพระตรีมูรติ คือเราจะต้องมีความสามัคคีในหมู่คณะ และเราจะต้องมีความรักความจริงใจ ที่มีต่อผู้อื่นนะครับ อุปนิสัยที่8ครับเป็นเรื่องของพระแม่การี เราจะต้องมีความเสียสละตนเพื่อผู้อื่นครับเมื่อถึงกาลเวลาที่เหมาะสม และอุปนิสัยที่9ครับคือพระพิฆเนศคือการให้โอกาส และสนับสนุนผู้อื่น เมื่อเราจะสามารถทำได้ นะครับอุปนิสัยเหล่านี้นะครับถามว่า เราจำเป็นต้องมีหมดทั้ง9ประการไหม คือพูดได้เลยว่าถ้ามีครบทั้ง9ประการนี่คือสุดยอดครับ ถือว่าดีมากแต่ ถ้าเกิดเราไม่สามารถประพฤติปฏิบัติได้ทั้ง9ประการนะครับจะทำยังไง อย่างที่บอกไปนะครับ สีที่เป็นเงื่อนไขแห่งความสำเร็จนะครับ เมื่อเราอาศัยสีเพื่อดึงดูดพลังอำนาจเหล่านั้นแล้วนะครับพึงระลึกถึงคุณธรรมของมหาเทพพระองค์นั้นด้วย นะครับเมื่อเราระลึกถึงมหาเทพองค์นั้นนะครับ เราก็จะระลึกถึงคุณธรรมของเขาและนำคุณธรรมนั้นมายึดถือมาปฏิบัติตาม เป็นการสร้างกรอบสร้างระเบียบสร้างอุปนิสัยที่ดีให้กับตัวเราเองนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ โบราณนะครับ ที่มี การเล่าเรียนร่ำเรียนกันมาก็บอกสืบต่อกันมาแต่ยุคโบราณนะครับ แล้วสุดท้ายนี้นะครับสำหรับท่านผู้ที่สนใจนะครับในตัวสินค้าก็สามารถหา ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับกับสินค้าของชลชรัสครับ สนใจในเรื่องของ การสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับส่วนที่สนใจผลงานของผมและอยากติดตามอยากจะ เข้าใจนะครับในศาสตร์ ในเรื่องของการแต่งกายโดยอาศัยหลักการในคัมภีร์พระเวทให้มากขึ้นกว่านี้นะครับสามารถติดตามได้นะครับ ในเว็บไซต์ของผมนะครับ แฟนเพจ และก็ใน Facebook นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ เป็นเพจนะครับของชลชรัสดีไซน์นะครับ อันนี้เป็น Facebook ของส่วนตัวของผมเองนะครับอาจารย์ชลชรัส และนี่ก็เป็นเพจแต่งกายดูดี สวยรวยเฮงกับอาจารย์ชลชรัสที่ผมจะนำ ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งกายนะครับ แต่งให้ดีแต่งให้เสริมราศีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ใจบุญทุกท่านที่ร่วม ดูดวงเพื่อการกุศลเข้ามา และสำหรับท่านที่สนใจอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเอ๊ะทำไม การดึงดูด ของมหาเทพทั้ง9เกี่ยวข้องอย่างไรกับอุปนิสัย มันเป็นมาเป็นไปอย่างไร ก็ต้องติดตาม รับชมและรับฟังกันต่อไปนะครับผมก็จะนำเรื่องราวดีๆเหล่านี้มา เล่าสู่กันฟังในเทปถัดๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ